คือไม่ได้มารีวิวขนมนะครับ ต้องบอกก่อน แล้วก็เจ้าขนม M&M เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนซื้อเองนะ เป็น มิสเตอร์ Ash นะครับ เขาส่งมาให้ก็ ให้ผมกินด้วยอันหนึ่งนะครับ แล้วเขาจะบอกว่า อยากให้พูดถึงเรื่องไอ้ตลับพลาสติก หรือกระบอกพลาสติกเนี่ยนะครับ ว่าไปใช้งานอะไรได้บ้าง ราคาจำหน่ายเนี่ยใน เซเว่น อีเลฟเว่น มีแต่ละสาขาผมก็ไม่รู้ว่าเขามีแบบสีอะไรบ้าง แล้วก็ราคาผมก็ไม่รู้ แต่ว่าคิดว่าน่าจะหลักสิบแหละ อาจจะ สิบยี่สิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ราคาไม่ใช่ประเด็นแล้ว แล้วก็ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยนะครับ ในร้านสะดวกซื้อ เซเว่น หรือว่าจะเป็น ร้อยแปดช็อป หรือว่าอะไรก็ตามนะ มินิมาร์ทต่างๆ ซูเปอร์เนี่ยก็จะมีพวกนี้อยู่นะครับ ก็จะเป็นกระบอกพลาสติก อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ มีซีลปิดมาเรียบร้อยเลยฝาก็จะมีหลายสีด้วยกัน ซีรีส์เขาเป็น M&M นะครับ Mini นะครับ ก็คือเม็ดมันจะเล็กกว่า M&M ปกติ เราจะเห็นว่า M&M ปกติเนี่ยเม็ดเขาจะอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณ แปดเก้า มิลนะครับ เม็ดแบบใหญ่ๆหน่อยนะ แต่ไอตัวเนี้ยเม็ดมันจะเล็กนะครับ เล็กมากๆเลย ซึ่ง ผมกินหมดไปแล้วนะครับ ปกติมันจะเม็ดโตๆ อันนี้เม็ดมันจะเล็กๆ พอเป็นมินินะครับ ก็เป็นกระบอกนะครับ แต่สาระสำคัญของวันนี้ไม่ใช่เรื่องของของข้างในนะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงว่าคอนเทนเนอร์หรือว่าเจ้าตลับเนี่ยมันเก็บอะไรได้บ้างนะ มันใช้งานทำอะไรได้บ้าง ตัวของกระบอกเนี่ยก็เป็นกระบอกที่จะบอกว่า ปิดสนิทก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีซีลกันน้ำอะไรเนาะ แต่ว่าตัวกระบอกก็ใหญ่พอที่จะใส่ละใส่ของได้หลายอย่าง เช่นผมมีลูปนะก็ใส่ลูปเข้าไปปิดแบบนี้นะครับได้ หรือจะเป็นอย่างอื่นที่ต้องการจะป้องกันไม่ให้มันเปื้อนนะครับ ก็ใช้ cotton bud ใส่เข้าไปได้ด้วยนะครับ อาจจะม้วนเป็นซองแล้วยัดเข้าไปเลยทั้งซอง หรืออาจจะแกะออกมาเป็นแค่บางอันแล้วแหย่ลงไป แต่ต้องไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ตัวกระบอกเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ประมาณ ยังไม่ปิดฝานะ อยู่ที่ประมาณ เก้าเซนติเมตรกว่านะครับ ยังไม่ถึงสี่นิ้ว แต่ถ้าปิดฝาแล้วก็น่าจะราวๆ ใกล้ๆจะสี่นิ้วนะครับ ซึ่ง ถ้าเก็บของเนี่ย ผมก็แนะนำว่าจะเป็นของที่ต้องหยิบใช้บ่อยๆนะครับ แต่มันไม่มีคอนเทนเนอร์ เช่นยา นี่เป็นยาแก้แพ้นะครับ ก็อาจจะม้วนตัดให้เล็กๆแล้วใส่เก็บเอาไว้ หรือจะเป็นพวกเหยื่อตกปลา ผอมๆก็ใส่เข้าไปข้างในเนี่ยได้นะครับ พวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ย ผ้า ผ้าเช็ดแว่นเนี่ย เราก็ม้วนใส่เข้าไป รวมถึง Tinder นะครับ Tinder คือไอเชื้อจุดไฟนะครับ ซึ่งหลายๆคนเองก็อาจจะเคยใช้งานอยู่ในลักษณะนี้บ้างนะครับ จะเป็นพวกพิมพ์เสนหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ตัวของเอ่ออุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็เป็น ตลับพลาสติก ซึ่งฝาก็จะเป็นฝาแบบ pop-up เด้งขึ้นอย่างเงี้ยครับ เปิดมือเดียวสะดวกบางทีก็บีบอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะไม่ออก แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็น M&M นะครับ อาจจะเป็น Skittles ก็ได้ Skittles ที่เป็นลูกอมเปรี้ยวๆ สีเขียวนะ สีแดงก็จะหวาน หรือจะเป็น Mentos หรือเป็นอะไรก็ได้นะ ที่เป็นตลับลักษณะเนี้ย เราเองก็สามารถที่จะนำมาใส่อุปกรณ์ที่เราต้องการจะป้องกันนะครับ ไม่ให้หาย ไม่ให้เปื้อนนะครับ รวมถึงบางทีอาจจะต้องกันน้ำกันอะไรด้วยนะครับ มันไม่เชิงว่ากันน้ำแบบสุดๆนะ แต่ว่า ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ แล้วก็ไอตัวสติกเกอร์พวกนี้ก็ลอกออกได้ แล้วก็เขียนไว้ว่ามันคืออะไร อย่างเช่นยา เข็มเย็บผ้า เอ็นตกปลา นะครับ หรืออะไรก็ตามนะที่เราจะใส่เข้าไป เราก็สามารถจะนำมา ใช้ประกอบร่วมกันกับไอ้คอนเทนเนอร์พวกนี้ได้นะครับ สามารถจะเก็บกันชื้นกันหายกันหล่นกันอะไรเงี้ยได้ ในชีวิตประจำวัน บางคนก็เก็บหูฟังนะครับ บางคนเก็บ Memory Card เก็บอะไรเนี้ยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เป็น อี พี สั้นๆ ซึ่งตลับนี้จริงๆมันก็ดีประมาณหนึ่งนะ ไม่ได้กันน้ำซะทีเดียว แต่ถ้าฝนตกเนี่ย อยู่ในกระเป๋านะครับ เปียกๆน้ำก็ได้ แล้วก็มันก็ลอยน้ำได้ด้วยนะครับ ถ้าปิดสนิทแล้วมีอากาศอยู่ข้างใน แต่ว่าไม่ได้กันน้ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันไม่ได้มีซีลยาง ยังไงก็ต้องเป็นของที่ต้องทิ้งอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาใช้งานใช้ซ้ำได้นะ Reuse ก่อนที่จะทิ้งนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ ชีวิตประจำวันมากกว่าที่จะทิ้งไปเฉยๆนะครับ หรือว่าจะใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ พอใจก็ได้นะครับ ก็เป็นขยะเหลือใช้แต่เอามาใช้ซ้ำได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมาย ไม่จำเป็นต้องเป็น M&M เป็นอันอื่นก็ได้นะ พลาสติกก็หนาดีนะครับผม ประมาณนี้แหละ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า ทานขนมให้มีความสุขแล้วกัน บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.